สวัสดีครับคุณยายครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของคุณยายหนุ่มครับในงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปต่องวดของคุณยายผมก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วเนาะครับแล้วก็มี FC หลายท่านคอมเมนต์มาให้ผมมาติดตามความฝันแนวทางของคุณยายในโค้งสุดท้ายในงวดนี้ให้หน่อยครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะครับคุณยายก็บอกว่าคุณยายฝันแล้วครับแล้วก็ได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณยายด้วยกันครับ คุณยายครับคุณยายฝันแล้วเนาะ
ผันแล้ว
ฝันตั้งแต่มื้อใดครับ
ผันขึ้นแล้วมาบ่แม่นคืนนี้
ผ่านมาได้
ได้คืนนึงล่ะ
คืนหนึ่งแล้วเนาะ
เออ
ครับแล้วมื้อนี้คุณยายหนุ่มไปไสมาครับ
คุณอันยายว่าสิไปโรงเรียนไปเก็บเอาผ้าขะแยงมาตากเขาก็ถงปุ๋ย
อ๋อ
เอออันพ่อใหญ่นั่นแล้วก็เข้าโรงพยาบาล แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลมาบัดนี้แม่ใหญ่ก็ไปนอนอยู่หันเฮือนเขานั่นเขาพ่อใหญ่
อ๋อ ก็คือคุณตา
ยายก็เลยไปผันอยู่หันในเฮือนเขานั่น
คือ
เฮือนลูกสาวพ่อใหญ่น่ะ
ครับแฟนของคุณยายหนุ่มเนี่ยบ่สบายเนาะคือคุณตาเราเข้าโรงพยาบาลออกมาแล้ว
เออ แมน เออ
แล้วเราก็ไปนอนอยู่บ้านของลูกสาว
บ้านลูกสาวเพิ่น
คุณยายก็ไปนอนเฝ้าคุณตา
เออเผาคุณตาอยู่หัน
แล้วก็เลยฝัน
ก็เลยผัน
อ๋อครับครับ
ผันกับผันจังซี่ดอกผันว่า โอ้ยไปใกล้แห้ง
ครับ
สิไปพอดในล่ำเขาหังว่าได้พอดในล่ำในเขาดอก หังไปแต่งตู้ให้เขาบอกยางกูยางงาม ยายก็ว่ายายเฒ่าแล้วยายบ่พอดน้ำหมูดอกยายจะให้เชียดนั่งตุ้มมือทั้งนอกยายวางซี่ ยายจำได้บ่ หมายเลขกันในหอกฐินเพิ่นนั่นยายจำได้บ่ ยายจำได้อยู่ยายว่าจังซี่
มีคนถาม
เออมีคนถามยาย
ครับ
ยายก็เลยว่าจำได้อยู่74ยายว่าจังซี่
อืม
เออบัดเทื่อนี้ก็ บัดเลขล่างเพิ่นก็มีข้างล่างมีข้างล่างยายก็เห็น74กับ42
ครับ
เออบัดนี้ มียายหนึ่ง ถืออันเขาเฮ็ดวงกลมเขาเอิ้นอีหยังดอกยายก็บ่ฮู้เขาเฮ็ดยายแมงมุมมันนะ
ครับ
เออยายมันก็ย้อนลงมายายก็เลยมาเห็นในยายแมงมุมนั่น84
ครับ
เออ ยายก็เลยว่าก็สิได้เอาอัน74นั่นก็มีเด็กน้อยเอามาให้ยายยายก็เลยว่าเอา174ยายว่าจังซี่
อ๋อ อ๋อครับครับ
เออ เด็กน้อยมันถือแลนมาให้ยาย
คือ ครับ
ยายก็ค่าแต่งโต้ให้เขาเขาสิไปพรน่ะ เออ
อืม
ก็เท่านี้ล่ะยายก็เลยหูเมื่อ
แปลว่าคุณยายฝันดีตัวครับนี่ในรอบนี้
ก็นั่นตียายก็ว่า
บ่ต้องตีวิเคราะห์ตัวเลขยากเนาะ
เออ
ครับ คุณยายนี่ฝันว่าตัวของคุณยายนี่ ไปงานกฐินบ่ครับ
ไปงานกฐิน
ครับแล้วมีคนมาถาม
มีคนมาถามยาย
ครับ ว่าคุณยายจำได้บ่
จำได้บ่เลขในอันนี้เพิ่น
ในยอด
เรียนข่วงข่วงอยู่นั่น
ในยอดกฐินบ่ครับ
เออในยอดกฐินแต่ยอดกบ่แม่นเงินยอดกฐินยายเห็นต่างหาก
ครับก็คือ
เออ
บนต้นกฐิน
เออ เขาอันเขาเป็นเขาเอิ้นอีหยังเนาะใยแมงมุมน่ะนะเขาเฮ็ดไว้นั่นเขาเฮ็ดหอยงามๆประดับน่ะ
ที่ว่า ครับ อ๋อ
เออ
คือเป็นไอ้
เออ
ประดับที่เป็นสี่เหลี่ยมนั่นเนาะ
เขาเฮ็ดประดับไว้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมน่ะ
ครับ แต่คุณยายจำได้ว่าคุณยายเห็นเลข
ยายจำได้ว่าเห็น 74บัดนี้ก็เด็กน้อยเอามาให้ยายก็เลยเอา 174 เออ
คือ 74กับ42 174 ครับ อืม
เออบัดนี้ผู้หลังมาก็เลยว่าเห็นบ่ยายยายก็มาเห็น42
ครับ
เออ
แล้วก็อีกคนหนึ่ง
บัดนี้ มีเฒ่าผู้ชายเพิ่นสิลงไปนี่จำได้อยู่นี่พ่อใหญ่เฮียนนี่
พ่อใหญ่เฮียน
ภาษางเราตายแล้วล่ะ
เลาตายแล้ว
เออพ่อใหญ่เฮียนว่า เห็นมาเหรอยายหนุ่ม นั่นเลขชุดท้ายเขา84เพิ่นว่าจะซี่
อ๋อคนตายบอกตัวนี้
เออคนตายพ่อใหญ่เหียนเราตายแล้ว
ครับครับ
ตายได้2 ปี3 ปีแล้วล่ะ
อืมแล้วคุณ
ยายก็เริ่มตื่นมายามเช้ายายก็มาเขียนไว้เลย
ครับครับ
เออ
แล้วพ่อใหญ่เฮียนนี่ ตอนที่เพิ่นบอกเลขคุณยายนี่คุณยายได้เบิ่งนำเลาบ่ครับ
กะละยกขึ้นยายก็เห็น84ยกในวงกลมเราขึ้น
ครับครับ
เออ
ที่ว่าเป็นคือใยแมงมุมเนาะ
เออ
ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็หลายๆสีนั่นแม่นบ่ครับคุณยาย
เออ เออเพิ่นประดับสีนั่นแหละ
อ๋อครับ
ยายก็เห็นแค่นี้ล่ะ
ครับ อืมก็ถือว่าฝันดี
ยายก็ว่าบ่ได้แก้ปัญหาหยังดอกยายก็เอาตามตัวเลขคือผันนั่นล่ะ
ครับครับตัวเลขยกให้ลูกหลานเบิ่งหน่อยครับคุณยาย
เออ นี่นี่ตัวเลขเพิ่น
ตัวนี้เนาะครับ
เออตัวนี้ล่ะ
นี่ครับ174ครับท่านผู้ชมแล้วก็42แล้วก็84เนาะคุณยายเนาะครับ
แม่น
ครับคุณยายขอเบิ่งมอๆนะครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมคือเลขของคุณยายหนุ่มครับ แต่เลขที่คุณยายเห็นจริงๆนี่คือ74กับ42แล้วก็84เนาะคุณยาย
แม่น
ครับแต่เลขหนึ่งที่คุณยายเพิ่มเข้ามาใส่กับ174นี่คือเด็กน้อยเอามาให้
แม่น
ครับ ส่วนเลข84นี่คือคนตายครับยกขึ้นมาให้เบิ่งครับท่านผู้ชม
คนใต้ แม่นยกให้เบิ่ง
ครับ
เออ
คุณยายก็ฝันประมาณนี้
อืม
ครับ พ่อใหญ่เฮียน
เออเราตายไปได้2 ปีแล้วล่ะ 3ปีแล้วล่ะ
ครับตอนเพิ่นตายนี่เพิ่นตายตอนอายุจักปีคุณยาย
ยายก็จำบ่ได้นี่มันอยู่คนละขุมพุ่นเพิ่นอยู่พุ่น
อ๋อ ครับครับ
เออ
ในรอบนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะคุณยายเนาะครับเพื่อมันมาโตที่คุณยายว่าเนาะ
แม่น มันก็บ่ฮู้แล้วก็เอาตามความฝันเนาะ
ครับ
เออ
สามหางนี่คุณยายมักหางใดเป็นพิเศษบ่ครับ
ยายก็มักอันนั้นตี174นั่นติ
174
เออยายมักแห้งตัวนั้น
อ๋อครับครับ
เออ
ท่านผู้ชมครับมักคือคุณยายบ่ครับ174ครับคันมักก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้เบิ่งเนาะ
แม่น
ครับ ส่วน42กับ84นี่ก็คุณยายเป็นตัวรองครับที่คุณยายมักครับ
เป็นตัวรอง มีแต่คนอื่นเพิ่นยกให้เห็นดอกอันสองขุมข้างล่างนั่น
ครับ
เออ แต่ครั้งแรกนั่นตัวเทิงนั่น
ครับแม่น
174น่ะ
ครับ ถือว่าฝันดีคักแหล้วเนาะคุณยายเนาะ
ยายก็ว่ายายฝันดีแฮงงวดนี้ มีแต่คนเอาสิ่งเอาของมาให้ หากจักสิเป็นจังใดก็เอาตามความฝันเนาะ
ครับ
เออ
อ๋อ คือนอกเหนือจากฝันนี้แล้ว คุณยายก็ฝันอื่นก็มีคนเอาสิ่งของมาให้คือกัน
เออ อุ้ย เอาแต่เนื้อหมูเนื้อควายมาให้ เนื้องัวมาให้ ยายเฮ็ดไส้งัวเมิดคืนบ่ได้นอนเลย <laughs> ข้าแต่ล้างไส้งัวให้เขา
อ๋อ ฝันว่าได้ล้างไส้งัวนำเขามาให้
บัดมาเมื่อวานนี่ บัดงัวเขาตายอีหลี บัดไปเห็นอยู่หั่น ครับ โอ้ ว่าจะได้ฮู้ฝันแนวนี้ว่ะ
ครับ ได้ของ
เข้าหัวอยู่เมื่อวานผู้เดียว
ครับ
เออ
ก็ถือว่าได้สิ่งของเนาะคุณยายเนาะ
ก็ว่าได้สิ่งของ
แต่ละรอบ ก็ว่า แต่ละงวดมันก็ฝันแตกต่างไป
แม่น
บ่คือกันเนาะ
บ่คือเก่าดอกฝันนั่น
ครับ ในรอบนี้ก็เป็นช่วง ช่วงนี้ก็คือช่วงออกพรรษา แล้วก็มีงานกฐินเนาะคุณยาย
แม่น
ครับ ส่วนมากคนเล่าฝันก็สิฝันเกี่ยวกับกฐิน
แม่น
ครับ บางคนก็ฝันแม่น บางคนก็ฝันหลุดไปเนาะคุณยาย สำหรับคนเล่าฝันครับ
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมให้กำลังใจคนเล่าฝันเนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้พิจารณาเบิ่งตัวเลขครับ
แม่น
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตัวของคุณยายเอง คุณยายก็เว้าตามฝันเนาะ
ก็เว้าตามฝันเนาะ
ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะคุณยาย
จ้า
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ สรุปแล้วก็คือคุณยายหนุ่มนะครับ ฝันว่าตัวเองครับ ตัวเองไปร่วมงานกฐิน แล้วก็มีเด็กครับ เอาตัวเลขมาให้ดูครับ ก็คือ 74 กับ
แม่น
42 ครับ คุณยายก็เลยตีตัวเลข 1 ใส่ครับ เพราะเด็กเป็น 1 ครับ เป็น 174 กับ 42 ครับ แล้วก็มีคนตายครับ คนตายเอาตัวเลขมาให้ดูอีกครับท่านผู้ชม ก็คือเลข 84 ครับท่านผู้ชม
แม่นก็เท่านั้นล่ะ
ครับ ครับ ตัวเลขก็มีประมาณนี้ครับ ของคุณยายในโค้งสุดท้ายนี้ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับ ชอบค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขครับ แล้วก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือครับ แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับ คุณยายครับ อวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับ
สาธุเด้อ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้รวย ให้รวยทุกคนเด้อ
สาธุครับคุณยาย
ให้เพิ่นรวย เพิ่นรวยเด้อ ให้เจริญเด้อ